สวัสดีกันด้วยนะคะ ก็วันนี้เราก็อยู่ในรายการ RoseZy Channel เหมือนเดิมนะคะ ก็วันนี้มาสัมภาษณ์นะแคสเกมชายคนต่อไปแล้วนะที่มีคนขอมานะฮะงั้นเรามาฟังเสียงนักแคสเกมคนต่อไปเลยดีกว่านะฮะ
สวัสดีครับ LENUKGAMER ครับว่าแต่ใครขอมา
<laughs>
โอ้สะดุ้ง
ก็มีแฟนคลับอะไรของพี่อะไรอย่างงี้มา
บ้า
บ้าเคย
เขินบอย
เดี๋ยว เขินอะไรพี่
อากรรม
โอเค คำถามแบบนี้คำถามครั้งนี้จะยาวและนานนะฮะเดี๋ยวยาวยาว
จะยาวยาวและนานเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
หาปากกาก่อน หาปากกาจดก่อน
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ยาว
ฮะ
ยาวยาวโอเคยาวยาวเออเออ
อ๋อ จะย้ำทำไมหรอก
โอเคค่ะงั้นเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ
ค่ะ
คำถามแรกนะคะทำไมถึงพี่มาเป็นนักแคสเกมคะ
ทำไมถึงที่มาเป็นนักแคสเกมเหรอเพราะว่า เราได้ดูคลิป เรื่อยๆแหละแล้วเราก็อยากลองทำบ้างก็เลยมาทำ แล้วก็ชอบพอชอบแต่ก็ เคยคิดจะเลิกนะแต่ก็
เลิก
ไม่ได้
เลิกกับแฟนหรือว่าอะไร
ไม่ใช่ เลิกแคสเกมเพราะว่ามีปัญหา แต่คราวนี้ก็ เข้าใจกันดีก็เลยกลับมาแคสเกมเหมือนเดิมครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราชอบอยู่แล้วนะ
คำถามได้ดีมากค่ะ
คำตอบเสียนั้นนะ
<laughs> คำตอบโอเคค่ะงั้นคำถามต่อไปพี่เปิด channel มากี่ปีแล้วคะ
1 ปีกว่าๆนะครับเปิดเมื่อวันที่15ตุลาคมพุทธศักราช2556หรือเปล่า557 556 57
อ๋อโหนานนะเนี่ยโอเคค่ะ
ประมาณนั้น
อ่า
<laughs>
<laughs> แล้วใครคือไอดอลของพี่คะ
ไอดอลเหรอไอดอล น่าจะเป็น ไอดอลไม่รู้นะว่าไอดอลคือใครเพราะว่าส่วนใหญ่ทำคอนเทนต์นี้ก็ทำกันหลายคนนึกออกมาแต่ถ้าคลิปแรกๆที่ดูเลยก็จะเป็นของพี่เอกฮาร์ด็อกเกอร์นะครับ
อืม ส่วนมากก็เป็นพี่เอกมากกว่านะ
ใช่ จะประมาณนั้นแล้วเราก็ดูของคนอื่นด้วย
อืม
caster หลายๆคนมาดูเป็นแนวทางอะไรอย่างนี้
แนวทางโอเคค่ะ
ใช่
ค่ะแล้วพี่รู้สึกยังไงกับคน sub ที่ให้พี่ตั้งพันกว่าค่ะ
พันกว่าเหรอผมรู้สึกดีนะแต่จะรู้สึกดีมากถ้าแบบว่ามีคนมาดู คอมเมนต์เล็กๆน้อยๆว่าแบบว่าชอบอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า ยอด sub เห็นมันก็ดีใจไปเปาะนึงแต่ยอดวิวมันเข้ามามากกว่ามันก็ดีกว่าถูกไหม
อืมใช่
เพราะบางทีคนที่ดูก็อาจจะไม่ใช่สมาชิกของยูทูบเบอร์อะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็ให้ความสนใจกับ channel เราแล้วก็แบบเอ้ยเขินจุงเบยอะไรอย่างเงี้ย
โอเคค่ะ
มุงฟิงมุงมิง
อ่า มุงฟิงดุงวิงนวดเด้อ คำถามต่อไปนะคะแล้วพี่อยู่ค่ายของTGN หรือว่าอะไรกันแน่คะ
อ๋อเป็นค่าย partner เหรอ
Partner ค่ะ
อยู่อ๋ออยู่ Full Screen ครับ
แล้วทำไมถึงคิดว่าอยู่ Full Screen นะคะ
คือที่ตั้งใจนะคือแค่จะมีประดับ channel เฉยๆคือไม่ได้หวังอะไรเพราะว่ายังไงสิ่งที่เราทำมันก็
ประดับ อืม
คือเราก็ไม่ได้หวังอะไรอยู่แล้วแต่ ไม่มันก็มีหวังลึกๆนะก็แบบอยากให้มีคนมาดูเราอะไรอย่างเงี้ยอืมใช่แต่ส่วนใหญ่ก็
อ๋อ
ที่ตั้งใจตอนแรกก็คือประดับ channel เฉยๆใช่
คิดได้สุดยอดมากเลย
ใช่แต่ก็ผมว่า Full Screen ก็ดีนะก็ใครที่ยังไม่มี partner ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะฮะ
โอเคค่ะ แล้วชื่อรายการ LENUKGAMER เนี่ยมันเป็นมายังไงอะคะ
เป็นมาจากตอนที่เรียนปีหนึ่งเรียนปวชหนึ่งคือเราเรียนสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจแล้วคราวนี้มันมีระบบปฏิบัติการใช่ไหม มันมี Windows มีระบบแล้วเรา มีระบบปฏิบัติการหนึ่งอ่ะที่กระแทกหูเข้ามาคือระบบปฏิบัติการ Linux
อืม
แต่หลายๆคนอาจจะรู้จักนะอาจจะรู้จักทุยลิ้นพันกันอาจจะรู้จัก
อืม
Linux อ่ะแล้วแบบเฮ้ยชื่อมันเหมาะกับเราดีแต่ตอนนั้นก็ยังไม่ได้ cast เกมนะจะเป็น ชื่อในวงการเต้นอะไรอย่างนี้ก็เป็น Linux เหมือนกันแต่คราวนี้เราเปลี่ยนตัวอักษรให้มันเป็นตัวของเราเองจาก Linux ก็เป็น LENUK
อืม
อ่านได้เหมือนกันนะ
ก็คือมีสองชื่อว่างั้นก็ได้
มีชื่อเดียวมีชื่อเดียว
อ๋อไม่ไม่คือตัวย่อได้ใช่ไหมฮะ
ตัวย่อเหรอตัวย่อ
L K อะ
LNK ได้มาจาก Linux ไง L L E L E N U K
อ๋อโอเคค่ะ แล้วคลิปไหนเนี่ยวิวเยอะที่สุดล่ะคะใน channel
วิว <laughs> วิวเยอะที่สุดน่าจะเป็น Happy View แล้วฮะ
อ๋อ
<laughs> ให้อันดับหนึ่งเลยเพราะว่ายอดวิวคลิปนั้นก็แสนกว่า
สูงมากอ่ะ
ใช่แต่คลิปที่ประทับใจที่สุดก็น่าจะเป็น Trail Runner
เออ
เพราะว่ามันเล่นกัน8คนไงเล่นกัน8คนแล้วเกรียนหามากแต่ happy
Happy Wheel ก็
ใช่
แป๊บเดียวก็ดังแล้วอะฮะ
โอ้ยไม่ขนาดนั้นหรอกแต่ก็ทำเรื่อยๆแหละเรามีคนดูเรื่อยๆก็โอเคแล้ว
ค่ะแล้วเป้าหมายนอกจากการ cast เกมเนี่ยคืออะไรล่ะคะ
ก็ การทำ ถ้าหลายๆคนได้ดู channel ผมก็จะเป็นเรื่องทำ intro ใช่ไหม
อือฮึ
แต่ว่า ก็อยากจะศึกษาไปเรื่อยๆ ไม่ใช่แค่ทำ intro หรือ title รายการอาจจะเป็น สื่อโฆษณารวมไปถึงการใช้ Visual Effect ต่างๆอะไรอย่างนี้
อ่า
ครับผม
โอเคค่ะครับผม <laughs> โอเคค่ะคำถามมีอันนี้น้องเขาฝากมาเลยว่าพี่ลีนุกเนี่ยอายุเท่าไหร่กันแน่คะ
อายุ 17ฮะถ้า ปีนี้นะปีนี้18ปีนี้18แล้ววันที่5เมษายน18แล้วก็อย่าลืมส่งของขวัญมากันด้วยเนี่ย <laughs> โทษ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเงิบโอเคค่ะแล้วเวลาตอนเนี้ยเวลา
นะครับ
cast เกมเนี่ยพี่เคยผิดหวังไหมอ่ะ
เคยผิดหวังไหมหรอ
อืม
รู้สึกมีความสุขมากกว่าเวลาได้ cast เกมแล้วเพราะว่า คือเราเล่นเกมเป็นยังไงเวลา cast เกมเราก็เหมือนเดิมอะแบบมันมีความรู้สึกว่าเราไม่เปลี่ยนอะไรไปเลยไงมันดูเป็นตัวของตัวเองไงเราก็เลยแบบว่าเอ้ยรูปไรลมเล้าอะไรเงี้ย ก็เลย happy ไงเวลา cast เกมถามว่าเคยท้อไหมอาจจะมีเรื่องการตัดต่อนี่แหละที่แบบว่าคอมมันไม่อำนวยแต่พักหลังนี้ก็โอเคแล้ว
ค่ะแล้วพี่สายเคะหรือสายเมคะ
<laughs> โอ้ยคำถามนี้
<laughs> ไม่มีน้องเขาขอมาไงผู้หญิง
อู้หู ใครขอมา อย่าให้รู้ ก็ <laughs> เอาเป็นว่าหลายๆคนเขามองผมเคะแล้วกันนะครับ <laughs> เราไม่ได้สายเคะเว้ยเราก็เป็นผู้ชายธรรมดาที่ชอบผู้หญิงไง
สายเคะเดินรับ แน่เลย
แน่ดิ โถฉันไม่ต้องถามย้ำด้วยเราชอบผู้หญิงครับนะ
อ๋อ
ผมชอบผู้หญิงครับ
อ๋อ
นะ
นึกว่าเพศเดียวกันเลย <laughs> โอเคไม่ดีละ
<laughs>
โอเคค่ะคำถามต่อไปพี่ส่วนมากพี่ชอบ cast เกมแท้หรือเกมเถื่อนคะ
อ๋อ ชอบ cast เกมแท้มากกว่าเกมไหนที่เราไม่มีก็จะไม่ cast เกมไหนที่เราอยากได้ก็ จะรอให้มีตังค์แล้วค่อยซื้อบางทีคอมเราเล่นไม่ไหวก็ซื้อมาดองไว้
ดอง
อืม
เรียกว่าดองเลยเหรอคะ
ใช่ใช่
โอเคค่ะ
ซื้อมาดองไว้
แล้วเคยมีใครมาวาดมาสคอตให้พี่ไหมคะ
<laughs> มีใครมาวาดมาสคอตเหรอ
อืม
โอ้เยอะนะ ก็ในเฟซก็เป็นอัลบั้มเลยอะเก็บไว้เป็นอัลบั้มก็ กลัวหายฮะก็เลยเก็บไว้เป็นอัลบั้มและเก็บไว้ในเครื่องด้วยบางส่วนก็ขอบคุณสำหรับคนที่วาด fan art ให้นะครับจุ๊บจุ๊บ
จุ
จุ๊บ
โอเคค่ะแล้วของที่แบบพี่ชอบสะสมมากที่สุดในบ้านเนี่ยคืออะไรอ่ะ
ของที่ชอบสะสมเหรอ
ยางอะไรอย่างงี้ไม่ใช่ละ
ไม่ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่อันนั้นเก็บไว้ในกระเป๋าก็พอแล้วพกวันละกล่อง
เดี๋ยวเดี๋ยวคนละคนละอย่าง
เออไม่ใช่เอาเหรอ เออของที่ผมชอบสะสมนะหลายๆคนอาจจะไม่รู้ผมเป็นคนชอบสะสมรองเท้าครับรองเท้าแล้วก็ ไพ่ด้วย
ไพ่พวกยูกิหรือว่าอะไร
ไม่ใช่ไพ่ยูกิเป็นไพ่เออเป็น เป็นไพ่พวกไพ่ bicycle ไพ่นู่นนี่นั่นเอา ก็เหมือนเป็นไพ่คาสิโนแหละแต่ชอบสะสมไว้มันหลายลายไง อืม
แล้วที่ส่วนมากที่พี่ชอบ cast อะพี่ cast กับใครมากที่สุดอะคะ
cast กับใครเหรอ
อืม
ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ cast กับใครก็อยาก cast เหมือนกันนะกับคนอื่นเออแต่ก็มีน้องๆขอมาเหมือนกันแต่คือแบบบางทีเราก็ยังไม่รู้จักอะไรเงี้ยเราก็เลยจะ cast กับคนสนิทอย่างเช่นเพื่อนหรืออะไรประมาณเนี้ยแต่ส่วนใหญ่ก็ cast คนเดียวมากกว่า
อืมลันลาไว้ก่อนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ค่ะลันลาเลยค่ะ
โอเคค่ะ อ่ะเอาไม้เอาเมาส์หายแล้ว
ไม้เหา
<laughs> เดี๋ยว
จะป่วนทำไมไปทำหวนกำ
โอเค แล้วพี่ไม่พี่ชอบสัตว์เลี้ยงอะไรมากที่สุด
แมวดีแมวกับหมา
แมวกับหมา
ชอบแมวกับหมา
แล้วถ้าเอาแมวกับหมามาผสมพันธุ์กันอะ
ก็จะได้เป็น แมว
โอเคค่ะไม่เกลียร์แล้วเดี๋ยวโดนด่า
<laughs>
แล้วสัตว์ที่พี่ไม่ชอบที่พี่ชอบที่ไม่ชอบเลี้ยงที่สุดอะคืออะไร
ไม่ชอบเลี้ยงเหรอ
อืม
เอาเป็นไม่ชอบเห็นเลยได้ไหม
เออเออก็ได้
ก็จะเป็นตุ๊กแกนะครับก็ยังไงก็อย่ามาแกล้งกันเลยได้โปรดเถอะ
ตุ๊กแกว่าจะ
เออมีใครชอบบ้างตุ๊กแกตัวแบบโอ้โห พูดแล้วขนลุก
เดี๋ยวเดี๋ยว น่ากลัวแล้วตาแดงๆไม่ใช่แล้ว
จะพูดทำไม จะร้องไห้แล้วเนี่ย
อย่าร้องพี่อย่า
ที่แต่มันกลัวจริงมันมีปมไงฝันตลอดเลยตอนเด็กๆอย่างเงี้ยโตมาก็ฝัน
งั้นสาธุขอให้พี่วันนี้ได้ฝันได้เถอะ
ขอบคุณนะทุยไม่ใช่ อย่าเลยได้โปรด
อย่าปวดให้ไปใช่ไหมฮะ
นะ <laughs> ไปเถอะ
โอเคค่ะแล้วคำถามต่อไปเนี่ย อันนี้คือต้องถามจริงจังแล้วพี่ลีนุกมีแฟนหรือยัง
มีแฟนหรือยังใครถามเนี่ย
ถามเองเออคิด
เราถามเอง
ไม่รู้จะคิดอะไรเออนะ
อ๋อมี <laughs> ไม่รู้จะคิดอะไรมีแฟนหรือยังเออโสดครับอืมใช่
แต่ข้างล่างนี่ลันลาใช่ไหมฮะโอเคไม่
โสด อ่ะไม่
เอา
เฮ้ยถึงแม้เห็นผมเป็นอย่างนี้ผมว่ารักใครรักจริงนะ
โอเคค่ะแล้วเนี่ยถามอย่างเงี้ย พี่เคย คิดว่าพี่หื่นไหมอะไรเงี้ยอ่ะ
ฮะ
หื่น
หื่นเนาะ
เออ
เป็นคนหื่นเปิดเผย
ฮะ โอ๊
<laughs>
ย นึกว่าแบบเออเนี่ยไม่หื่นนะอะไร
เรา ไม่ล้อเล่นล้อเล่นก็ ถ้าอยู่กับกลุ่มเพื่อนมันก็จะแบบว่าเออมีเล่นมุกส่งไปส่งมาอะไรอย่างนี้นึกออกไหม เออก็หลายๆคนก็อาจจะ
ส่วนมากก็จะเป็นผู้ชายใช่ไหมคะ
อ่ะทุย ไม่ดิกับผู้หญิงเราบางทีเราไม่กล้าเล่นไง
อืม
เออกับผู้ชายเป็นเพื่อนแล้วก็แบบเออมันก็ยังกล้าเล่นอะไรอย่างเงี้ย
แต่
เออแต่อย่าจิ้นแต่อย่าจิ้นกันเลย
พี่ลินนี่ แต่พี่ภูนี่ก็คือเล่นใช่ไหม
อ่าอันนั้นเล่นเหมือนกันแต่เป็นคนที่กล้าเล่นไง
เออ แกพี่แกไปเปิดเผยโอเคค่ะงั้น
นะ
คำถามสุดท้ายแล้ว พี่จะฝากอะไรกับนัก cast เกม caster คนใหม่ๆที่จะ cast เกม
Caster คนใหม่ๆสำหรับผมแล้วเห็นหลายคนที่ อาจจะทำ channel มาบางคนอาจจะไม่ใหม่นะบางคนอาจจะเก่าเหมือนกันแต่ว่ายอด sub มีน้อยแล้วแบบ มีน้อยใจอะไรอย่างเงี้ยมาโพสต์ผมว่าอย่าไปมองจุดนั้นเลยทำผลงานของตัวเองให้ดีที่สุดอะถึงแม้ว่าใครจะไม่มีใครมาดูเราก็ยังมีเราที่ดูและพยายามตั้งใจทำคลิปนั้นให้ดีที่สุดเพราะว่าถึงแม้ เขาจะไม่ภูมิใจกับเราแต่มีเราเนี่ยแหละที่ภูมิใจกับผลงานตัวเองนะครับก็ขอฝากสำหรับใครที่อยากจะแบบว่าเห็นแล้วแบบท้อเลิก cast เกมก็ลองคิดดูดีๆลองทำเรื่อยๆดูถ้ามันเป็นสิ่งที่เราชอบนะ ถ้ามันเป็นสิ่งที่เราชอบก็ทำเรื่อยๆว่า สักวันก็จะเห็นผลเองครับอืม
คำถามค่ะ สัมภาษณ์ครั้งนี้นี่มีสาระมากนะฮะโอเค
ใช่ เป็นสะไม่เล่นมุกดีกว่า
เล่นมาเถิด
คิดไม่ออกแล้วลืม
โอเคค่ะงั้นก็ ขอบคุณพี่LENUKGAMER นะคะที่ให้ทาง RoseZy Channel มาสัมภาษณ์นะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะแล้วไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย